โทรกูหายไปไหนเนี่ย
เอาทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เสร็จแล้ว จะเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
ลองชิมดูรสชาติจะเป็นยังไง
เป็นของเล่นที่จำเป็นต้องซื้อทั้งนั้น
เอ้า
โอ้ยแซ่บบ่เนี่ย
เราไปดูว่ามีของอะไรในรายการบ้างนะ
อืมเปรี้ยวดีจัง
เรามาดูกันว่าเพื่อนๆของคุณซ่อนตัวอยู่ที่ไหนกัน เจอคุณเจอคุณแล้ว อยู่ตรงนี้ ที่แท้คุณมาอยู่ที่นี่เอง เจอคุณแล้ว โรงเรียนเลิกแล้ว เด็กๆจ๊ะ เรามาเก็บของและเตรียมตัวกลับบ้านกัน อันไหนล็อกเกอร์ของฉันนะ เอ๊ะ นี่ไม่ใช่ล็อกเกอร์ของฉันนี่ คุณช่วยฉันเก็บของของฉันได้ไหม
มันไม่ติดเดี๋ยวค่อยน้ำแปะๆเอา
แปะเลยทีเดียวคุณเลย
จับด้วยร่อนร่อนจับโทรศัพท์ ของน้ำแม่นะ
อันไหนล็อกเกอร์ของผมนะ
ใช่
นายช่วยฉันเก็บของของฉันได้ไหม
กินกับข้าวได้เลยนะเนี่ย
อืม
ใส่เนี่ย
โปรดช่วยผมหาล็อกเกอร์ของผม นี่ไม่ใช่ล็อกเกอร์ของผม นี่ไม่ใช่ล็อกเกอร์ของผม โปรดช่วยผมแพ็คสิ่งของ
ทำอะไรกันอยู่เนี่ย
เด็กๆจ๊ะ ยืนต่อแถวขึ้นรถเมล์นะจ๊ะ ลาก่อนครับคุณครูไหมใหม่ bye bye จ้าเด็กๆ ลาก่อนครับคุณครูไหมใหม่ bye bye จ้าเด็กๆ ลาก่อนครับคุณครูไหมใหม่ bye bye จ้าเด็กๆ อย่าลืมคาดเข็มขัดนิรภัยบนรถเมล์นะ ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ
แค่คำเดียวคำเดียว ไม่ต้องเยอะ เนอะดอนเนาะ
ดู
อืม
ดู
อืม
อาจี อืม
เอาแค่พอนี่ก่อนได้ไหมพี่นะ
หืม
เอาแค่นี้พอไหม แค่แต่งจานเนี่ย
หรือก็ให้มันได้สัก
มาบัด ไปใจแก
ยี่สิบอันนะประมาณเนี้ย
สองสี่หกเจ็ด
ตาด่วน ดู
สิบอันก็พอแล้วมั้ง
ไม่ได้ตั้งมันไม่พอจานตั้งยี่สิบ
ดู
พอยากเสลือเกิน
ไม่ยากหรอก
ยากแล้วอันนี้มันไม่ใช่อันนั้นเนาะ
แผ่นมันเล็กอันนั้นแผ่นมันใหญ่
อันนั้นจุ่มพับพับพับเลย
ไอ้ดู
พิม ลงมานี่ดิ
ไม่เอาไม่เอา
ก็ห่อไปเลยจะฉีกทำไมล่ะ
ไม่เอา
เออ
ลงมานี่ลงมานี่
มันไม่มีกัน
เดินนะห่อสองแผ่นต่อกันไปเลยที่ไก่ลองสิ
เอากระทะไปล้างแล้วก็ ก็ค่อยเทน้ำมันใส่มาให้แม่
ดอนดอน ฮะฮะ
ด้าน
ไป จัดจัด
ล้างแล้วก็ มาตั้งให้มันแห้งเนี่ย
มันงับอยู่
กว่าจะได้กินซูเอ้ย
อย่าอย่าอย่าคิดทำ
อย่าคิดจะทำอีกครั้งเดียวพอ เส้นอันนี้ซะด้วย โอ้ยดอนมันฉีกขาดละ ดูดิดูดิมีตัวไหนตัวไหน แม่กูดวงดีแค่สองอัน
เริ่มขี้เกียจแล้ว
ไม่น่าคิดเลย เมนูนี้ใครคิดวะ คิดเองขี้เกียจเองนะเนี่ย
อืม
เออตั้งไว้เลย
ดู
เคลียร์ให้แม่นะลูกไอ หมูตั้งนานพี่ไหน
อืม
อืม ก็ห่อได้ เห็นไหม หมูตั้งนาน อืม เห็นตรงนี้แต่แรกก็ไวอยู่หรอก นี่เอาตามแผ่นสี่เหลี่ยมยาวๆ
เลี้ยวไปก็ตัดกินดู
เขาเรียกอะไรเนี่ย ปอเปี๊ยะเกี๊ยวเหรอ
ฮัลโหล แมว
ฮะ ฮาดอน
นี่ นี่นี่ดูนี่
พวกส่วนที่เหลือเนี่ยกูต้องไปนั่งห่อ
เอาไป
ทีละน้อยละน้อยน้อยค่อยทอดให้มันกิน ไม่ไหวหรอก ฮาดอนเนาะ
ได้เดี๋ยวจะไป
อืม ฮาดอนเนาะ อืม อันนี้ยาวกว่าเขา สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสามสิบสี่อัน หนักเลยนะบอกให้ ไอพีมล้างกระทะไม่สะ
กินกินพริกใช่ไหม
เกม มึงล้างกระทะยังไงของมึงวะ กินพริกหึงเลย ล้างกระทะยังไงของมึงกินพริกหึงเลย น้ำมันมึงเทไว้อยู่ไหนอะ เออกูจะไอ้พ่อนตื่นหรือยังวะ ปลุกมันที
แล้วใครแฝงน้องเขาข้างบนวะ
มีอยู่คนเดียวอ่ะ
ฟิล์มเหรอ
มันจะไปไหนล่ะไอ้นั่นนะ มันเคยเอาน้องที่ไหนสองคนนะ
เห็นแฝงก็ไม่เห็นมีแต่ฟอนแฝงไง
ไอ้คนน่ะอุ้มลงมาได้ให้นอนแป่งอ่ะ จำใจ
โอ้ย อยู่
ใกล้แล้วเป็นความจริง โอเค โอเคนะ ใกล้แล้วด้านใกล้แล้ว น้ำจิ้มก็ไม่อร่อยไม่อร่อยเปรี้ยวหวานก็พอแล้วไป
อืม
นี่ดู
มันต้องน้ำส้มสายชูทำ
ดูดู
อืม
น่าจิ๋ว จิ๋วดู
เดี๋ยววันหลังจะทำให้ดีๆเอาไปให้ให้ยายกินด้วย
จิจิ
ซื้อน้ำมันแม่หน่อยไป
ว้าว
บ้านตะนานนี่ไปแล้วไวมาไวจะทอดเนี่ย
อืม
พรุ่งนี้ตำซั่วดีกว่าพี่หนา เนาะ
หืม
พรุ่งนี้ตำซั่วดี
เอ๊ะพรุ่งนี้ก็บอกว่าก๋วยเตี๋ยวไอ้นี่
เดี๋ยวรอดเหรอ
เออ
เรามีปูอัดมีอะไรเนาะ
อืม
มาสีกสีกสีกแล้วก็ห่อสลัด เอาสลัดมาด้วยนะมาใส่ตรงกลางแครอท เก็บแครอทตัวนี้ไว้
มึงซื้อมากี่อันแครอทกี่หัว
หัวเดียว ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวไปตันเดียวก็ได้
ไปปลูก
ซื้อแม่มันยี่สิบบาท พี่น้องเอ้ยกว่าสิได้กิน แต่ละอย่าง ใครว่าคิดเมนูนี้วะ วันหลังอย่าคิดสิคิดทำใช่ไหม แต่มันก็น่ากินเว้ย บอกให้
ไม่ใช่สิ่งนี้นะ ไม่ใช่สิ่งนี้นะ
โอ้โหน่ากินน่ากินเออก้อนมึงจับไว้นะลูก เอามามามาแล้วเร็ว เออถือไว้ ปอเปี๊ยะเกี๊ยว ก็ไม่มีใครเคยทำนะเนี่ย
ทำไมจะไม่มี
อ้าวปอเปี๊ยะเกี๊ยวทอดไง
โอ้ยสังกะสี
เขาทำปอเปี๊ยะทอดเขาเอาแต่อย่างอื่นทำเขาไม่เอาเกี๊ยวทอด
อืม
ควัน
ควันขโมงยังเลยเฮ้ย
ยอดลุกเร็ว
ทอดมันง่ายๆเนาะทอดแป๊บเดียว
เออแป๊บเดียวแล้วกินมันมันมันกว่าไอ้แผ่นไอ้นั่นอีกนะจะบอกให้
ไม่ได้นะเนี่ยไม่ยำลูก
เออพยายามอยู่ทนเลย
เนี่ย
ไฟมันแรงเกิน
มันแรงนี่แหละ ต้องคนตลอด
น้ำเนี่ย
น้ำมันเนี่ยต้องรอให้มันนอนตูดเลยนะจะบอกให้ แป้งเคี้ยว
เอาขยับมาใกล้ๆเออนั่นแหละ ดูน่ากินเนาะ
อืม
เดี๋ยวไปจัดใส่จาน
ไป
พอก่อนเถอะ เดี๋ยวเขาไปนั่งห่อใหม่ก่อนเลย เดี๋ยวแม่ห่อให้กินใหม่แม่เอาแค่ถ่ายก็พอเหอะ อืม
อืม นะ
แพ็กใส่กล่องขายมันจะได้อยู่เนาะพี่หนาเนาะพี่ว่าไหม
อืม
เราซื้อน้ำจิ้มไก่มาใส่แตงใส่อะไรเอาใส่ถั่วลิสงเอาก็พอแล้ว ทำขายไหมกล่องเลย กล่องละ ยี่สิบบาท
โอ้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 
ไม่ใช่หนูเนี่ย
อ๋อ
เนี่ย
นี่เออ อย่าบัง
นี่
จัดใส่จานก็น่ากิน
เนี่ย อามา
เอาเกี๊ยวห่อขายกล่องเท่าไหร่ยี่สิบบาทแล้วพี่นะ
อืม
ส่งให้สิบ
โอ้โห
สิบสิบเจ็ดบาท
คุณซื้อของเยอะแยะเลย นี่ตั๋วจับฉลากชิงโชคให้คุณ ผมหวังว่าคุณจะได้รางวัลใหญ่
เอาไหม
ว้าว
อีกครับ
ว้าวน่ากินด้วยเนาะ
มามากิน
ว้า ว
เราซื้อของเสร็จแล้ว
ร้อนนะ
เนื้อ
ใจที่ช่วยนะ
เอา ดิว
บอกเอามากินเนี่ยเย็นแล้ว
เดี๋ยวมันเอาเลยเอาดิว
เอาเร็วเร็วเร็วเออเออเร็ว
ดิว
พอแล้วมั้ง
เออพอวิดีโอกูหายไปไหนเนี่ย
เอาทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลองชิมดู
อะไรเลย
พี่เดินไหมเปล่าวะกดอะ
การดิว
แต่จัดจานมีไหมวะเนี่ย
มีไหม ยังไม่ได้ถ่ายไม่ใช่เหรอ
อืม
เอาเม็ดอันนี้ออก
ถ่ายแล้วเนี่ยกำลังถ่าย
เอาเม็ดอันนี้ออกเม็ด
ไม่ต้องเอาออกเรากินก่อนเลยกินเลยกินอ่ะ ยกจานขึ้นนะยกจานนี้เออ
หนูชอบของรางวัลนี้ นั่นเยี่ยมมาก
นอนเนี่ย
เรามาทำไปพร้อมกับโจโจ้กัน
แป๊บหนึ่ง บอกพี่ดิ
การซื้อของด้วยกันเป็นการช่วยการพัฒนาทางกาย
อยู่
และจิตใจของเด็กๆ
แป๊บหนึ่งนะ
จึงทำให้ความผูกพันของครอบครัวแน่นแฟ้น
มันต้องถ้วยน้อยๆเราหน่ะพ่อน
ไม่
ถ้วย
ขึ้น
เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอกวางเออ
น้ำจิ้มน้อยๆเราอ่ะ
นั่นแหละ
โอ้โห
เออ
เนี่ย
เออ
เสร็จแล้ว
อืม
มันก็เป็นหน้าตาแบบนี้เนาะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
อืม
ลองชิมดูรสชาติจะเป็นยังไง อืมปล่อยมัน
อะไรไม่ไม่เอา
เป็นของเล่นที่จำเป็นต้องซื้อทั้งนั้น
เอา
โอ้ยแซ่บบ่เนี่ย
เราไปดูว่ามีของอะไรในร้านนี้กันบ้างนะ แม้แต่ข้างหนึ่ง